สวัสดีจ้า พ้อกันเป็น EP ที่ 3 ของมื้อแล้วเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากที่มื้อเช้าเนาะจ้า EP แรกเก็บผักหอมไปแล้วเนาะจ้า EP 2 พาตัดบรอกโคลีจ้า ส่วน EP นี้เป็น EP ที่ 3 เนาะจ้า สิพาไปเก็บผักขึ้นฉ่ายจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีออเดอร์ผักขึ้นฉ่ายนำเนาะจ้า 6 กิโลเนาะจ้า ขายอยู่โลละ 50 บาทเนาะจ้า ก็มีออเดอร์ผักขึ้นฉ่าย 300 บาทจ้า อันนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายรุ่นเดียวกันกับที่เฮาขายตอนปีใหม่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันนี้หลกต้นกล้าเนาะจ้า มาแปะไว้สองสามหนานจ้าพี่น้อง ตอนแรกก็ตั้งใจจะย้ายกล้ามาปลูกสุดแถวนี้เนาะจ้า แต่ว่าช่วงนั้นยากนำเทิงปลูกของเทิงขายของเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยปลูกแล้วไปสามหนานเนาะจ้า หลังจากนั้นก็ยากเก็บของขายเลยบ่ได้มาปลูกต่อเนาะจ้า มื้อนี้ก็ต้นก็พอเก็บขายแล้วจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า มองจากฝั่งนี้ก็มีหนานพอเก็บสามหนานจ้า ปลายสุดพุ้นหนานหนึ่งเนาะจ้า แล้วก็สองหนานที่กำลังหลกอยู่ตอนนี้เนาะจ้า แล้วก็มีปลูกใหม่เนาะจ้า เบี้ยน้อยที่มันเกิดมาอยู่ในหนานนั่นที่เฮาเก็บขายช่วงปีใหม่นั่นล่ะจ้า เกิดแซมมาเรื่อยๆเนาะจ้า แล้วก็หลกมาแปะมาปลูกไว้เนาะจ้า นี่จ้า มีหนานปลูกใหม่นำหนานหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนหนานที่พอเก็บแล้วนี่มีสามหนานจ้า ต้นนั้นที่เฮาย้ายมาปลูกแบบนี้ก็สิต้นใหญ่เนาะจ้าพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นงามกว่าที่เฮาหว่านไว้คาหนานเนาะจ้า อันนี้เป็นการย้ายต้นกล้ามาปลูกจ้า เดี๋ยวคลิปวิธีการปลูกเนาะจ้าพี่น้อง จะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนี้ให้เบิ่งเนาะจ้า เผื่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากเบิ่งวิธีการปลูกกะเข้าไปกดเบิ่งได้เด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เนาะจ้า นี่ก็หลกไป แล้วก็เก็บใบคาบใบเหลืองออกนำเลยเนาะจ้า ฮอดยามนั้นก็เอาไปล้างไปแกว่งน้ำแป๊บเดียวเนาะจ้า ก็แล้ว แต่ว่าผักที่เป็นต้นกล้าที่เฮาย้ายกล้ามาแบบนี้ก็สิล้างยากกว่าต้นที่เฮาจ่งไว้คาหนานเนาะจ้า เพราะว่ามีพื้นที่ระหว่างต้นหลายเนาะจ้า ฮากก็สิแตกแขนงได้ไปทั่วเนาะจ้า แล้วก็สิฮากใหญ่จ้า แต่ข้อดีก็คือต้นใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าเป็นขึ้นฉ่ายที่เฮาย้ายกล้าไปปลูกหนานใหม่เนาะจ้า ซึ่งต่างจากการหว่านถิ่มไว้คาหนานเนาะจ้า อันนั้นสิต้นน้อยต้นเหี่ยวเนาะจ้า แล้วก็ฮากน้อย ล้างง่ายจ้าพี่น้อง นี่ก็เป็นแปลงอยู่ข้างป่าบะเขือเทศเด้อจ้า ป่าบะเขือเทศส้มที่เฮาเก็บให้เบิ่งอาทิตย์ที่แล้วนั่นล่ะจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็มีปลูกผักหลายอย่างอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ปลูกซ้อนขึ้นมาเนาะจ้า ขายหมู่นี้แล้วก็สิมีผักขายต่อไปเนาะจ้า เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งจ้าพี่น้องนั่นเนาะจ้า หนานฝากกันไปนั่นเนาะจ้า นี่ เป็นแถวยาวไปจนว่าสุดฮอดคูหนองเนาะจ้า ก็มีผักสลัดสองหนานจ้าพี่น้อง มีผักชีลาวแล้วก็ผักชีจีนเนาะจ้า ปลูกอยู่สามอย่างจ้านี่ ก็มีหลายแปลงอยู่เนาะจ้า อาศัยว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีต้นไม้สูงเนาะจ้า เป็นแดดรำไรเนาะจ้า แดดรำไรหรือว่าแดดฮ่มกานั่นล่ะจ้าพี่น้อง ปลูกอิหยังก็งามเนาะจ้า เพราะว่ามันบ่แดดจัด หลังจากเก็บเสร็จเรียบร้อย บัดนี้ก็สิหอบลงไปล้างอยู่ในสาหม่องเก่าละจ้าพี่น้อง ท่าหม่องนี้พี่น้องจะคุ้นชินดีเนาะจ้า ท่าน้ำที่ล้างผักหม่องนี้ เพราะว่าเป็นฝั่งที่เฮาปลูกผักเนาะจ้า แล้วก็ล้างผักอยู่ท่านี้ตลอดเนาะจ้า หม่องเก่าละจ้าพี่น้อง ฮ่มไผ่ที่เคยนั่งล้างผักนั่นละจ้า ฮ่มไผ่น้อยๆนั่นละเนาะ มื้อนี้ก็เก็บซอยกันหลายคนจ้า เทิงตาเทิงยายเนาะจ้า มาเก็บซอยกัน สวยแล้วจ้าพี่น้อง เก็บขึ้นฉ่ายเป็นอย่างสุดท้ายก็สิขึ้นบ้านแล้วจ้าบัดนี้ ก็ 9 โมงเกือบ 10 โมงแล้วเนาะจ้า หอบซอยกันไปจ้า เทิงตาเทิงยายเนาะจ้า บัดนี้ก็สิเอาไปล้างแล้วจ้าพี่น้อง ล้างเสร็จพักให้สะเด็ดน้ำแล้วเฮาก็สิไปชั่งน้ำหนักเนาะจ้า มีออเดอร์ 300 บาทจ้าพี่น้อง ขายโลละ 50 บาทเนาะจ้า มื้อนี้ก็เก็บทั้งหมด 6 โลจ้า เฮ็ดเป็นถุงละ 2 โลเนาะจ้า ถุงละ 100 บาท นี่จ้า วิธีการล้างก็มาล้างขี้ดินล้างขี้ตมออกเนาะจ้า เสร็จแล้วก็สิขนขึ้นบ้านจ้าพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าออเดอร์นี้แม่ค้าเพิ่นสิเข้ามารับเอาอยู่บ้านเนาะจ้า หลายเติบอยู่เด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นฉ่าย 6 โลเนาะจ้านี่ กะต้นกะงามพอสมควรจ้า เทคนิคการปลูกขึ้นฉ่ายอย่างหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง ขึ้นฉ่ายนี่สิมักดินนั่นค่อนข้างเหนียวเนาะจ้า แล้วก็คันปลูกในหม่องที่แดดรำไรนี่หังตะงามเร็วเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าเป็นกลางแดดจ้าๆเลยนี่กะบ่ค่อยงามจ้า สู้แดดบ่ไหวเนาะจ้า อันนี้เฮาก็ปลูกอยู่ใต้ฮ่มไม้ใหญ่จ้า อยู่แดดรำไร แม่นหม่องที่เฮาหลกขายตอนนั้นปีใหม่นั่น เฮาก็ปลูกฝั่งไปทางมีฮ่มไม้เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าผักชนิดนี้บ่มักแดดจัดเนาะจ้า ต่างจากต้นหอม ต้นหอมนี่มักกลางแดดเนาะจ้าพี่น้อง ล้างเสร็จก็ประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง ต้นก็ค่อนข้างงามเนาะจ้า อวบอ้วนดีอยู่เนาะจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็สิเอาขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า แล้วเฮาก็สิมาแพ็คถุงจ้าพี่น้อง มื้อนี้มีออเดอร์สี่อย่างเด้อจ้า ต้นหอมเขียว ผักบรอกโคลี ผักกะหล่ำดอก แล้วก็ผักขึ้นฉ่ายนี่ล่ะจ้า แต่ว่ากะหล่ำดอกนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง คาแต่เฮ็ดอย่างอื่นอยู่เนาะจ้า หันไปอีกเทื่อหนึ่งยายลาวตัดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บาดนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เอาขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำจ้าบาดนี้ แดดช่วงนี้ก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะจ้าพี่น้อง เป็นอากาศเย็นมา 3-4 มื้อแล้วเนาะจ้า ขั้นตอนต่อไปบัดนี้ก็แพ็คชั่งน้ำหนักแล้วจ้า เฮ็ดถุงละ 100 เนาะจ้า ใส่ 2 โลกว่าๆเนาะจ้าพี่น้อง ก็ถือว่าได้ราคาดีอยู่จ้า โลละ 50 บาทเนาะจ้า ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ผักก็ออกหลายจ้าพี่น้อง อยู่ตลาดผักก็หลายคือกันเนาะจ้า มีหลายก็ขายตามหลายละจ้าพี่น้อง ลางเทื่อเฮ็ดสบก็ได้ราคาดีเนาะจ้าพี่น้อง ลางเทื่อเฮ็ดออกหลายก็ได้ราคาถูกเนาะจ้า ธรรมดาของการปลูกผักแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ขอนอกเรื่องจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง มื้อเช้าที่ได้ลงคลิปหอมเขียวไปเนาะจ้า ก็มีพี่มีน้องหลายคนเนาะจ้า ทักเข้ามาสั่งซื้อ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเด้อจ้า ที่ให้ความสนใจเนาะจ้า ทักเข้ามาสั่งซื้อเนาะจ้า บ่ว่าสิเป็นทางเพจ หรือว่าทางแอปส้มเนาะจ้าพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ส่วนพี่น้องท่านใดที่สนใจอยากได้เพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เด้อจ้า ชื่อเพจว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคเนาะจ้า หรือว่าเข้าไปในแอปส้มเนาะจ้า แล้วก็เสิร์ชชื่อว่าบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิคเนาะจ้า ขึ้นมาสองร้านก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้เทิงสองร้านเลยเนาะจ้า นอกจากจะมีพันธุ์หอมเขียวก็ยังมีพันธุ์ผักอีกหลายอย่างเนาะจ้าพี่น้อง ขายอยู่ในนั้นเนาะจ้า มื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะจ้าพี่น้อง ภารกิจเนาะจ้า เหลือเศษอยู่นิดหน่อยเนาะจ้าพี่น้อง นี่สามถุงก็แบ่งแถมถุงนั่นถุงนี้ไปเนาะจ้า เอาไปเก็บไว้ก็จักสิเก็บไว้เฮ็ดหยังเนาะจ้า กินบ่หมดดอกจ้า บัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เตรียมตัวขึ้นบ้านแล้วเนาะจ้า ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า